ต่อไปครับเป็นการใช้ Gmail เป็นโปรแกรมส่งอีเมลของ Google นะฮะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา www.google.com โอเค ก็จะมีแอปตรงนี้นะฮะ และมี Gmail มีลงชื่อเข้าสู่ระบบ มีค้นรูป มี Google Plus ถ้ากดแอปตรงนี้ก็จะเห็นแอปของ Google ทั้งหมด มี Google Plus มีค้นหา ก็ค้นหาหน้านี้ แล้วก็มี YouTube หาคลิปวิดีโอ มี Google Map แผนที่ Gmail Drive ปฏิทิน Calendar กดไปที่ Gmail ครับ เขาก็จะถามให้ลงชื่อบัญชีเพื่อเข้าใช้ Gmail นะครับ เราก็ใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่าน ลงชื่อเข้าใช้ อันนี้เขาถามว่าให้จำ password ไหม กดจำไว้นะครับ อันนี้เขาถามว่าให้บันทึกลงหมายเลขโทรศัพท์มือถือครับ เพื่อเราจะได้ไม่ถูกขโมยอีเมลของตัวเอง ใส่หมายเลขมือถือตัวเองไว้ให้ถูกต้องกดบันทึกและดำเนินการต่อ ก็จะเข้าสู่ Gmail ถ้าเราต้องการเขียนจดหมายหาใครเราก็กดเขียนครับ กดเขียนก็ถามถึงใคร ก็ใส่อีเมลถึงคนที่เราจะเขียนไปนะครับ หัวเรื่องเรื่องอะไร แล้วก็เนื้อหา แค่นี้ครับ ถ้าเกิดกดส่งตอนนี้อีเมลก็จะถูกส่งไปแล้ว ง่ายๆ เราสามารถที่จะแนบไฟล์รูปภาพได้นะ โดยการกดคลิกตรงนี้ คลิกแนบไฟล์ แล้วก็เลือกรูปเราอยู่ใน Picture ใช่ไหมครับ ส่งรูปแนบรูปผลไม้ ตอนนี้กำลังส่งรูปส่งเสร็จแล้ว ตอนนี้รูปถูกแนบไปกับอีเมลเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าอีเมลยังไม่ถูกส่งนะครับ บางคนไม่รู้กดปิดเบราว์เซอร์นี่ว่าส่งไปแล้ว มันยังไม่ส่งนะฮะ ถ้าจะให้ส่งต้องกดส่งตรงนี้ครับ พอกดส่งปึ๊บกำลังส่งข้อความของคุณถูกส่งแล้ว อย่างนี้แปลว่าอีเมลเราถูกส่งไปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถจะเช็คว่าอีเมลเราอะไรบ้างที่ส่งไปเรียบร้อยแล้วได้โดยการกดตรงนี้ครับจดหมายที่ส่งแล้ว อันนี้เป็นอีเมลทั้งหมดที่เราส่งไปแล้วนะฮะถึง OI Network เมื่อกี้ถ้ากดเข้าไปดูก็จะเห็นเป็นไฟล์รูปภาพเป็นข้อความที่เราเขียนส่ง เมื่อสักครู่ ถ้าเกิดเรา เขียน ที่อยู่อีเมลผิด อะไรจะเกิดขึ้นครับ กดเขียน ถึงใครถึง oi network work work @gmail.com อย่างนี้นะครับไม่มีชื่ออีเมลนี้อยู่ในโลกแน่นอน ทดสอบส่งอีกทีหนึ่ง ถึงไหมจ๊ะ แล้วเราลองกดส่งดูนะครับ กำลังส่งข้อความของคุณถูกส่งแล้วสรุปมันก็ขึ้นว่าข้อความของคุณถูกส่งแล้วนะแต่พอดีพิมพ์ผิดไปเมื่อกี้ ใส่ K ไปหลายตัวผลเป็นไงครับอีเมลก็จะถูกตีกลับมาครับ กดไปที่กล่องจดหมายนะฮะ ก็จะมีอีเมลถูกตีกลับมาลองอ่านดูลักษณะจะเป็นประมาณนี้ฮะ Delivery to the following reception fail permanently อีเมลนี้ไม่มีคนอยู่ก็เลย ส่งกลับมาครับ Technical detail of permanent failure ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ ส่งไปไม่ได้ อีเมลเด้งกลับมาก็เช็คดูครับโอ้นี่ OI Network มี KKK หลายตัวเกินไปเอาเราพอเรารู้ว่าผิดเราก็ส่งอีเมล เข้าไปใหม่ คราวนี้การตอบอีเมลกลับ การตอบกลับนะครับกดไปที่กล่องจดหมาย มีคนส่งมาเยอะแยะมากมายครับ มี คุณสมพงษ์ อบนิธิ อุบนิธิอะไรสักอย่าง ส่งอีเมลมาหาผมกดเข้าไปดูนะฮะก็จะเป็น จากชื่ออีเมลนี้นะฮะ troduck15@gmail.com เราต้องการจะตอบกลับครับเขาส่งมาว่าอะไรใน user troduck อะไรของเขา เราจะตอบกลับก็ในช่องนี้เลยครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ ตอบกลับ ในขณะที่เราตอบกลับอาจจะแนบรูปก็ได้นะครับอยากแนบรูปอะไรเราก็แนบไปเลย กำลังแนบเสร็จแล้วพอแนบเสร็จแล้วไฟล์ภาพขึ้นมาแล้ว 5K ก็กดส่งไฟล์นี้ก็ถูกตอบกลับไป ส่งรูปคาเมล่ากลับไปหา น่าจะเป็นพวกสแปมเมอร์อะไรทุกอย่าง เขียนได้แล้วกล่องจดหมาย พอกดกล่องจดหมายเนี่ยจะเห็น email ที่ ส่งมาหาเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้เป็น email ตัวเข้มๆตัวเข้มอันนี้หมายถึงว่าเรายังไม่เคยเปิดอ่าน อันนี้เป็น email ที่เราเปิดอ่านแล้วนะครับ อันนี้เป็น email ที่มีไฟล์แนบมีไฟล์รูปภาพหรือมีไฟล์เสียงไฟล์คลิปวิดีโออะไรอย่างที่มันแนบมา มีไฟล์แนบก็จะมี นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นเวลาวันที่ที่ส่งมา จดหมายที่ส่งแล้ว จดหมายร่างคืออะไรก็คือ เราเขียนจดหมายไว้แต่ยังไม่ได้ส่งเช่นนะครับผมเขียนจดหมาย หาใครไม่รู้เดี๋ยวค่อยโทรถามแต่ว่าจะส่งเรื่องนี้แหละ จะส่งเรื่อง สวัสดีครับ ผม อยากรู้จักคุณครับ นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าผู้รับเป็นใครนะครับ เราเขียนไว้แค่นี้พอครับนะเรายังไม่กดส่งครับ เพราะเรายังไม่รู้ email ผู้รับ ก็เลยจะเก็บไว้เฉยๆยังไม่ส่ง ก็พิมพ์ไว้แค่นี้ครับไม่กดส่งกดกากบาทปิดไป ผลคือในจดหมายร่างจะมีวงเล็บหนึ่งขึ้นมาคือมีจดหมายร่างยังไม่ได้ส่งอยู่หนึ่งฉบับกดเข้าไปดูฮะ ก็จะเห็นนี่มีร่างจดหมายสวัสดีครับผมอยากรู้จักคุณครับ เขียนตอน สี่ทุ่ม57กดเข้าไปดูจึ๊ก สวัสดีครับนะยังขาดผู้รับเมื่อไหร่ที่เรารู้เราก็มาใส่ผู้รับครับ พอใส่เสร็จกดส่ง สังเกตนะครับตรงนี้เขียนว่าบันทึกแล้ว ก็คือไอ้ข้อความเนี่ยครับ มันถูกบันทึกอยู่ในจดหมายร่างเรียบร้อยแล้วฮะถ้าเรายังไม่ส่งเรากากบาทก็คราวหน้ามาแก้ไขข้อความอะไรก็ได้ฮะแต่ถ้าเราจะส่งเราก็กดส่งเลยพอกดส่งปุ๊บ ข้อความมันก็จะออกจากจดหมายร่างพุ่งเข้าไปที่ จดหมายส่งแล้ว เนี่ย ก็ไฟล์นี้ก็ มีแนบไฟล์ด้วยก็ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้ว จดหมายขยะ จดหมายขยะหรือ spam mail เป็นจดหมายขยะครับที่ Google มองว่าเป็นขยะ พอเขาส่งจดหมายแบบเนี้ยแบบเดียวกัน หัวข้อแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ส่งไป ให้กับ email พันๆเป็นพัน email เขาก็เลยเอาไปใส่ไว้ในจดหมายขยะครับ ก็ ถ้าเกิดเราอยากจะอ่านก็กดเข้ามาดูพวกไอ้เมลที่ถูกส่งเยอะๆ จาก LinkedIn จาก Facebook Cdiscount แต่เดี๋ยวนี้ Facebook นี่ถูกจัดไปอยู่ ในส่วนของโซเชียลเรียบร้อยแล้ว <coughs> กดไปที่กล่องจดหมายฮะ จะเห็นตรงนี้มีโซเชียล มีโปรโมชั่น มีฟอรัม ถ้ากดโซเชียลเข้าไปก็จะเป็นพวก Badoo Twitter Google Plus Facebook ก็อยู่ในนี้นี่ มันไม่มีส่งมา อันนี้จดหมายเกี่ยวกับพวกโซเชียลมีเดีย แต่น่าแปลกที่ LinkedIn นี่มันก็เป็นโซเชียลมีเดียอย่างหนึ่งน่าจะอยู่ในโซเชียล ตรงนี้เป็นโปรโมชั่น forum โอเค ครับผม เรื่องของ จดหมาย ก็ มี แค่นี้ครับ